แล้วมาแกะกล่องเลยนะคะ แล้วแม่หนูซื้อให้เป็น Mega Space Molly 400% Planet Series เรามาเริ่มแกะกันเลย นี่ การ์ดยังไม่รู้ แกะนี้ออก ดูก่อนนะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไร มันเป็นเหมือนแบบ จดหมายเลยอะค่ะ อ๋อ น่ารักก็เขาให้เป็นการ์ดแท้ๆ แต่ว่าอีกอันนึงก็มีนะคะ เท ว้าว อันนี้คือการ์ดอะไรเขาให้มา ว้าว ได้ตัว วีนัส ตัววีนัส นอกจากนี้แล้ว เราก็ได้กล่องตัวใหญ่โอ้ย ว้าว วางนอนเลยได้ไหมคะ โอ้ my god คืออะไรอ่ะรู้สึกเหมือนคนเลยอะค่ะ ปืน ปืน ปืนมีเทปวางไว้นี่กันนะคะ คืออะไร ติดมือ ติดมือ ว้าว หนูไม่เคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่ด้วย เอ้า สวยมากเลยอะค่ะ ได้เป็นสีเทา มันจะมีเสียง เหมือนฉันจุดไฟกันนะ ปืนปิ้วปิ้วปิ้วคนโจร แกะไม่ได้ นี่นี่ แกะพลาสติกก่อน ติดยังไงแล้วเนี่ย ติดตรงนี้มั้ง
เดี๋ยวมามีดูให้นะคะ
นี่ปะ ดูดีๆก่อน
เดี๋ยวมามีดูให้มา
ใส่ยิงก่อนนะปิ้ว นี่นะคะ ไม่ได้ ในนี้ปะ อ๋อรู้แล้วต้องใส่แบบนี้ Oh my god ดูข้างหลังเขาบอกว่า เอา A หรือ B กันค่ะ
A ก่อนค่ะ
Energy gas in case a emergency push button A bad gas in case of energy push button B button B อยู่ใน อันนี้มันกดไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นข้างใน ข้างในมันเป็นเหมือนแบบอะไรนะคะ บ๊ายบาย